จะมีสักกี่เกมที่ใช้การปล้นเป็นธีมหลัก จะมีสักกี่เกมที่จำลองการปล้นได้ขนาดนี้ และจะมีสักกี่เกม ที่ภาพเหมือนกับเกมต้นฉบับเป๊ะๆ แต่ในตัวเกมจริงๆนั่นเหรอ สุภาพบุรุษและสุภาพสตรี ขอเชิญทุกท่านพบกับเกม PAYDAY จีนแดง เกมแรกเมื่อคุณเปิดเข้าเกมมา คุณก็จะพบกับโฆษณา นั่นก็พอรับได้ แต่พอคุณกดเข้าภารกิจแรก คุณก็จะเจอโฆษณา ซึ่งก็พอรับได้อีก แล้วพอคุณกด Start Mission คุณก็จะพบกับโฆษณาอีก <laughs> แล้วพอคุณผ่านบททดสอบทั้ง3ด่านนั้นได้แล้ว <laughs> คุณก็สามารถเข้าเล่นได้ โดยตัวเกมนั้นไม่มีอะไรซับซ้อนมาก ไม่มีการวางแผน ไม่มีการเตรียมอาวุธ ไม่มีทีม ไม่มีการปล้น ไม่มีธนาคาร ไม่มีอะไรเลย เกมการเล่นนั้น ผู้เล่นไม่ต้องทำอะไรมากเลย ก็แค่ฆ่า NPC ในแมปให้หมด เป็นอันจบภารกิจ แต่เดี๋ยวครับ จบภารกิจแล้วยังไง โฆษณา
เฮ้ย
แล้วคุณก็จะวนลูปเดิมกดเข้าโฆษณา กดออกโฆษณา เล่นจบโฆษณา เล่นตายโฆษณา
เฮ้ย ทั้งวันเลยวะเนี่ย
และในเกมปัจจุบันนั้น ยิ่งเราเล่นผ่านมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งยากขึ้นมากเท่านั้น ยกตัวอย่างเช่นเกมนี้ ด่าน1มีศัตรูแค่ตัวเดียว ด่าน2มีศัตรูแค่2ตัว และด่าน3ล่ะ3ตัว ด่าน4 4ตัว 5ล่ะ5ตัว เรียงกันไปจนถึงด่านที่10และระบบ combat ในเกมนี้ก็ถือว่าโคตร power มาก
お前はもう死んでいる。何？
และเมื่อคุณเล่น mission นั้นผ่านแล้วคุณก็จะได้เงินรางวัลเป็นการตอบแทน แล้วเอาเงินนั้นไปซื้ออะไรงั้นเหรอ คำตอบคือซื้อไม่ได้ ไม่ว่าคุณจะเล่นภารกิจผ่านแล้วได้เงินมามากเท่าไหร่ ยอดเงินในหน้าหลักของคุณก็ยังเป็น100เดียวเหมือนเดิม แต่พอมาดูอีกทีหน้าซื้ออาวุธ พอคุณลองกดซื้อดู คุณก็จะพบว่ามันไม่สามารถซื้อได้ มันไม่สามารถกดได้ เพราะว่ามันเป็นแค่ไอคอนโง่ๆเท่านั้นเอง Why ทำไม มีไว้เพื่ออะไร ทั้งหมดทั้งมวลแล้วที่เล่นมา อะไรที่เรียกว่า Payday ไม่มีเลย ไม่มีคำว่า Payday เลยนะ ปล้นไหนปล้น ไม่มีปล้นเลยอ่ะ อยากปล้นมันไม่มีปล้นเลยอ่ะ อะไรอ่ะ ต่อมาเกมที่2 เกมไม่ได้ชื่อว่า Payday นะ แต่มันดูดิ ยังไงมันก็ Payday ดูหน้ากากดิ ใช่ไหม เมื่อคุณกดคำว่า mission โฆษณาก็จะเด้งไปอีกแล้ว <laughs> ก่อนที่จะเริ่ม mission ตัวเกมก็มีปืนหลากหลาย skin ที่จะให้คุณเลือกเล่นได้ แต่ต้องเก็บตังค์ซื้อก่อน มันก็ยังดูปกติดี จนกระทั่งคุณกดถัดไป ตัวเกมมีทั้งหมด 10 mission อีกแล้ว อีกแล้วเหรอ ต่อมาเมื่อคุณกดเริ่ม mission คุณก็จะพบว่าคุณกับศัตรูกำลังยิงปะทะกันอยู่โดยไม่ทราบที่มาที่ไป ซึ่งก็ดูปกติดีสำหรับเกมประเภทนี้ ระบบต่อสู้นั้นก็ยังถือว่าดูปกติดี และการเดินหรือการเคลื่อนไหวของตัวละครก็ยังดูปกติเหมือนเดิม ต่างกับเกมโน้นโดยสิ้นเชิง แต่สิ่งที่เหมือนกันน่ะเหรอ มันก็คือเงื่อนไข 5 ข้อนั้นไง จำได้ไหม ต้องขึ้นให้ดูอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยฮะ และจุดประสงค์ของเกมนี้ก็เหมือนเกมนั้นเด๊ะๆเลย ก็คือฆ่าศัตรูให้หมด แล้วก็เดินไปยังจุดที่ mission กำหนดไว้ จบยัง จบได้แล้วมั้ง เหลืออีกอย่างหนึ่งที่มันไม่เหมือนกัน หลังจากที่ผมทนเล่นกับมันไป 5-6 ด่าน มันก็มีอยู่ด่านหนึ่งที่มันไม่มีจุดจบของ mission ก็คือเล่นไม่จบเท่านั้นเอง คือจากที่ผมเล่นมาหลายชั่วโมงมากกระดานเนี่ย ผมวิ่งรอบ map แล้วนะ ไม่เจอนะ จุดที่ mission กำหนดไว้อะฆ่าศัตรูหมดแล้วก็เหอะ จริงๆมันไม่มีเลยอะเดินทั่วเลยวะ ผมก็นึกว่ามัน bug ตอนแรก ผมก็เลยรีเกมใหม่ แล้วก็มาซึ่งอีกคำถามหนึ่งก็คือ เงินในเกมล่ะ เอาไปซื้ออะไร ถือว่าการเล่นแต่ละ mission ของคุณไม่เสียเปล่า เพราะเงินของคุณนั้นเพิ่มขึ้น และสามารถซื้อปืนได้จริงๆ ถามว่าแต่ละปืนนั้นความแรงเท่ากันไหม ถ้าไม่ใช่ปืนกลนะ ไม่เท่ากันนะ ไม่เชื่อคุณลองดู ลูกซองในเกมนี้ OP มาก ยิงแค่2นัดก็ร่วงแล้วอะโคตรโหด และนี่คือทั้งหมดของทั้ง2เกม Payday จีนแดง 2 in 1 สำหรับคลิปนี้นะครับ ชอบกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ จุ๊บๆ